สวัสดีค่ะแฟนๆค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 5 นะคะ 5 กรกฎานะคะ 65 ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ พิมพ์ใจก็ขอขอบคุณแฟนๆที่คอมเมนต์เข้ามาหาพิมพ์ใจนะคะ แล้วก็ฝากไปถึงคุณพี่คมกฤษนะคะ คอยช่วยพิมพ์ใจมาตลอดนะคะ แล้วก็คอยให้เป็นกำลังแรงใจมา เพิ่นบอกว่าตอนนี้อยากสิมาร่วมพิมพ์ใจคือกันค่ะ แต่ว่ายุ่งกับงานอยู่ค่ะ เห็นพิมพ์ใจจัดรายการสด เพิ่นบอกว่าดีใจหลายนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่พี่ให้กำลังแรงใจน้องนะคะ และก็คุณท่ามนนะคะ บุญชงนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ พิมพ์ใจกะบ่ค่อยเก่งนะคะ ขอออกตัวจักนิดหนึ่งค่ะ เรื่องภาษาพิมพ์ใจบ่เก่งค่ะ จบแค่ ป.4 ได้ตั้งแต่อัน คันบ่อยู่ในเสื้อผ้าก็บ่ฮู้จักซ้ำ XL นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ แล้วก็เพิ่นบอกว่านะคะ ก็หลายๆท่านนะคะ จึงคอมเมนต์จากต่างประเทศเข้ามาค่ะ พิมพ์ใจอาจสิอ่านบ่ถืกบ่ต้องก็ต้องขอโทษขออภัย แล้วก็มาจากช่องจอมค่ะ ชายแดนสุรินทร์นะคะ ก็ขอเต็มใจรักมาค่ะ เต็มใจรักบ่มีดนตรี แต่พิมพ์ใจสิลำสดนะคะ ให้แฟนๆได้ฟัง แล้วก็คุณสมชายนะคะ โฉมฉรวยนะคะ ก็ขอกลอนของพิมพ์ใจมา แล้วก็ซอยเชียร์นะคะ พิมพ์ใจมา เอาแต่สิจัดให้ บอกว่าคอยฟังอยู่ตลอด เมื่อวานนี้ค่ะ พิมพ์ใจได้มีโอกาสไปที่ยโส แฟนๆก็โทรเข้าไปหาพิมพ์ใจค่ะ บอกว่าฟังรายการของพิมพ์ใจตลอด แล้วก็จัดกลอนใดก็บ่ว่า ขอแต่จัดให้นี่ล่ะค่ะ หม่องพิมพ์ใจขอขอบคุณนะคะ เสียงเป็นของผู้หญิงนะคะ พิมพ์ใจก็ลืมถามไป เพราะว่าตอนอยู่ในห้างนะคะ ก็จักเสียงหยังรบกวนแน่ พิมพ์ใจก็เลยลืมนะคะ ถามว่าชื่อว่าจังใดนะคะ พิมพ์ใจคิดว่าคงสิโทรมาอีกนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็คุณกุ้งบ้านแดงนะคะ พุทไธสงนะคะ ก็บอกว่าชอบมาก จัดสดนะคะ ขอว่าแต่เลิกงานมายามใดก็มาฟังพิมพ์ใจและจัดรายการ โอ้โห ดีใจนะคะ ที่แฟนๆให้กำลังใจ ถ้าหากว่าแฟนๆบ่ให้กำลังใจ พิมพ์ใจก็ว่าสิเซาแล้วล่ะ <laughs> แต่ก็ดีนะคะ คอมเมนต์เข้ามาตลอดนะคะ แม่นสิสามสี่คนพิมพ์ใจก็ดีใจนะคะ ที่ขอมาแต่ละมื้อแต่ละวันค่ะ แล้วก็ฝากถึงน้องวงเพชรกันนะคะ น้องวงเพชรนี่ก็มักหลาย สายตาพิฆาต อยู่ตลาดสะทองร้อยเอ็ดนะคะ ขายหมูขายไก่ก็ขอให้ ขายหมดเร็วๆนะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง พี่เรียมจากกรุงเทพฯ คือเก่าค่ะ ให้กำลังแรงใจน้องเสมอนะคะ คนนี้พิเศษเลยค่ะ แล้วก็สำหรับน้องสาวหล่าเดือนเพ็ญตอนนี้ก็คือสิมีงานหลายอยู่นะคะ คิดว่านะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ฝากไปถึงคุณเตโชนะคะ พุทธลักษณ์นะคะ ก็ขอมานะคะ มีเฉพาะหลายๆกลอนค่ะ ฟังกลอนใดก็ได้นี่แหละค่ะ หม่องที่พิมพ์ใจมักหลายคือบ่เรื่องมากค่ะ ว่าพิมพ์ใจจัดกลอนใดให้ก็ฟังได้ตลอดนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่กำลังแรงใจหลายนะคะ แล้วก็เพิ่นบอกว่านะคะ ฝากไปถึงอีกค่ะ อดีตนายอำเภอสุวรรณภูมิ ไก่ย่างโกตองสุวรรณภูมิค่ะ มีทั้งกาแฟ มีทั้งร้านนวดนะคะ แฟนๆ ไปหั้น กินข้าวกินปลาแล้ว คือบ่ทันได้กิน บ่ทันได้หิว ไปนวดก่อนก็ได้นะคะ ราคาเป็นกันเองนะคะ ก็เอาละค่ะ มื้อนี้พิมพ์ใจคิดว่าสิร้องให้ตามคำขอ แล้วก็ผู้ที่ขอบ่มีดนตรี พิมพ์ใจก็สิจัดให้คือเก่าค่ะ ก่อนอื่นพิมพ์ใจสิจัดให้โดยเฉพาะมาจากทางสุรินทร์นะคะ ก็บอกว่าอยากสิฟัง เอาพิมพ์ใจวอนแฟนก่อนค่ะ ดนตรีมาเลยค่ะ ค่ะ ฟังตามคำขอค่ะ พิมพ์ใจวอนแฟนค่ะ ลาแฟนจ๋าจำมาหรือไม่ หรือเจ้าลืมพิมพ์ใจว่าเจ้าได้น้องมา เบิดความรักอาลัย ตัดสวาทขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว ละขอแฟน แฟน อย่าฟ้าวเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟน แฟน ใส่คอบ่เคยเคลื่อน ละเคยเตือนใจคิดถึงหน้า บ่เป็นกาลืม ที ละบางเวทีจนน้ำตาไหลริน อดน้อยใจบ่ได้ แฟนเอ้ยเจ้าสร้างลืม ละมื้อใดฟ้าเคืองเคือง ละมื้อใดฟ้าเคืองเคือง พิมพ์คนเบิ่งนะจดหมาย โอ้ ดูแต่พวงมาลัยเป็นคู่ใจ ย เมื่อยาม กลุ่ม เป็นคู่ใจเอ้ย เมื่อยามโอ้ กลุ่ม ขอบคุณพัฒนาแฟนๆที่ยังหนาแน่นเป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติ๋มรักกันเปรมปรียังไม่ลืมสักครา จากไป ก็เพียงกายา จากไป ก็เพียงกายา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยง ป่าดง อีสานแดนไพรไม่เคยแล้งน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาน้อยในคุณค่าหนูไม่เคยแค่เจือน อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือน กี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิม เออ โอ้ยได้ใช้เคยเป็นเพื่อนอย่างไทยเตือนสาวเพียงพาได้ยิ้มไปใส่กำลังใจกอบคือเหนือใจส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอาจแฟนลำเพิ่นบอกเขินอะไรใจพี่กันให้ฉันน้องพ้องเคยให้เกียรติว่าพวงมาลัยที่เคยให้พิมพ์เบิ่งถึงว่าเบิ่งกะซึ่งกันนึงเจ้าทกอน จอคอนจอนจอนเกิดไปคนละขาดสันงานทองลอยละลองเหมือนนกเขียวทองบินจร อยู่ จากคนที่ปางนอกไม่มีร่างแน่แน่แน่นอน ตื่นเช้าก็ต้องจากคอนคำนี้แกนอนไหนเอ่ย คืนนี้ขอซุกหัวนอนชายคาพักผ่อนก่อนนะพี่เอ๋ย ตะวันจับฟ้าสีทองจะคนละข้าวของจากท่านมันเคย สุขได้พรใดขอแฟนจงได้อยู่กินสบาย อย่าจนจนเหมือนหนูเลย อย่าจนจนเหมือนหนูเลย เสือเสียงหนูก็ให้สุขีทั่วกัน สุขสันต์พร้อมถนอมกันเนื้อพิมพ์ สุขสันต์พร้อมถนอมกันเอิบอิ่มแฟนก็พิมพ์ใหญ่น้อยสบายบ้างอย่างงาม ขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังหยังกะสุขเลิงเลิง ซื่นบาดยามมีกุ้ม ซื่นบาดยามมีกุ้ม ขอบคุณเด้อแฟนๆนะคะ ที่ให้กำลังแรงใจกับพิมพ์ใจมานะคะ ขอมากะจัดไปตามคำขอแล้วนะคะ สำหรับหนุ่มชายแดนนะคะ ก็คงสิได้ฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ อยากสิฟังพิมพ์ใจวอนแฟนค่ะ บาดนี้สิจัดให้ตามคำขอซึ่งบ่มีดนตรีค่ะ เพิ่นบอกว่าขอฟังเต็มใจรักว่าซั่นว่านะคะ พิมพ์ใจก็ไปค้นมาเด้อพี่น้อง นานๆจังสิได้ลำนะคะ จักสิส่ำใดนะคะ เพราะว่าตั้งแต่อัดมาก็บ่ค่อยได้ลำจักเทื่อ เพราะฉะนั้นแฟนๆขอมากะขีนบ่ได้ค่ะ พิมพ์ใจแต่ละมื้อแต่ละวันก็พยายามนะคะ เอาฟังเบิ่งกันแล้วกันค่ะ ค่ะ มาฟังเบิ่งกันแล้วกันค่ะ ม่วนบ่ม่วนอดสาฟังเอานะคะ โอ้ยเด้ชายฟังเด้ออมผมมาฟ้าหลวงความมักสองตึงเขาเมาลาเมื่อคิง ยิ่งเบิ่งแล้วงามนี่เหลือคนคือจังไทยเมืองบนหลวงลงทางใต้ ใจของน้องกะสันแดดินดาวพ่อปะเหลาเสียบจำมาทำน้องสองเห็น เป็นจังสีสิขอแล่นเมือนำพ่ออยากเศร้าทางลำไปนั่งลงแทนที่ ปานี่น้องคนจนเว้าอ้อยแน่เด้อใจเอ๋ย แน่เด้อใจเอ๋ย เจ้าผู้งามบ่น้อยมาคอยท่าเบิ่งลำ ดำจังน้องดำตั้งแต่ทางกายใจมันมีศักดิ์ศรีบ่เปลี่ยนแปลงแฝงยอม ใจฉันยอมแต่เธอพร้อมหรือยัง ใจฉันยอมแต่เธอพร้อมหรือยัง ขอฝากฝังขอเป็นเพื่อนยามนอน หลอนแหลนได้บ่ไกลใช้ตุ้มตอมนางสิหอมจูบแก้มยามเข้าบ่อนนอน แดดอ่อนสายลมโชยมา แดดอ่อนสายลมโชยมา นกแก้วสาลิกาบินทลาลงคอน สายลมโชยมาพัดอ่อน น้องจะกอดพี่นอนจะเร่าร้อนดวงใจ ยามร้อนน้องจะคอยพัดให้ ยามเมื่อเศร้าหนาวใจพี่จงได้กอดนาง สองเราต่างเห็นใจกัน ถ้าเรารักกันคงจะมั่นนักหนา เหมือนเดือนคู่ดาวพราวฟ้า เหมือนเดือนคู่ดาวพราวฟ้ามาสากกุณารักป่าดงดอน มาเถิดมารักกันรักกันให้มารักกับฉันจะสุขสันต์ยามนอน หมอนสามข้างทางกลางเฮาอยู่คือกูรู้และกลัวตัวแท้ฮักกันอัวข้านั้นเสียกจองข้อแขนแสนยังบูชารักส่วนไต่แท่นได้ ใจของน้องมันคือนางกลัวขาโปรดสงสารเถิดหน้าอย่าหาเรื่องแง่งอน เจ้าอ่อนตอนเจ้าผู้ตอนคำตันแนวบ่หันสองทางบ่สร้างสอนลงได้ ใจน้อยใจพี่ชอบไหมหมอลำ ใจน้อยใจพี่ชอบไหมหมอลำเจ้าผู้ใสตาดำยิ้มเจ้าคำจริงจริงหญิงขอเจียวพ่อเป็นเจียวคุณพี่ขอไว้ตีผูกมันเป็นแผ่นแผ่นเดียว หักจังเกี่ยวเจ้าผู้เจียวไหลความสุขคติข้าลงคมใจบ่มีไรคมใจบ่มีไร ขอบคุณค่ะ โอ้ยนะคะกะล่ำตั้งแต่30 ปีกว่าค่ะบ่แม่นธรรมดาค่ะ เพราะว่าตอนนั้นพิมพ์ใจก็แค่20 กว่าปีค่ะ
เป็นชุดแรกป่ะคะนี่
ก็บ่แม่นชุดแรกค่ะ แต่ว่าก็อยู่ในปีเดียวกันค่ะ
ชุดแรก
เพราะว่า
ชุดยังครับชุดแรก
ชุดแรกคือสาวอีสานอะไรค่ะ
ชาวร้านไร่กามาเต็มใจรักนะครับ
ค่ะ แล้วก็มาเต็มใจรัก เพราะว่าปีหนึ่งพิมพ์ใจบันทึกอยู่4ชุดนะคะ อย่างหน่อย4ชุด ชุดละ24ก่อนค่ะ ลองเบิ่งนะคะ แต่ละปีนะคะสำหรับกลอนลำของอาจารย์หุ่นเกิง พิมพ์ใจคิดว่าเป็นพันๆก่อนค่ะบ่แม่นธรรมดา ซึ่งถ้าหากว่า เรียนกสิจบปริญญาโทค่ะ <laughs> คันแม่นเรียน ฝ่าย ทางโรงเรียนนะคะ อันนี้แม่นเรียนลำนะคะ ก่อนลำเป็นปึงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะแฟนๆที่ คอมเมนต์เข้ามาอยากสิฟังค่ะ บัดนี้สิมาฟังเป็นเพลงค่ะ เพลงนี้พิมพ์ใจค่ะอัดตั้งแต่ ประมาณค่ะ ก็คิดว่า30 กว่าปีด้วยกันค่ะ
อยู่ในชุดใดครับอีสาน
บ่ ตอนนี้เป็นค่ะเป็นเพลงของอาจารย์ศิรินทร์ภาคศิริค่ะ
พัดถิ่นเนาะ ที่เราเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
ค่ะซึ่งเสียชีวิตไปแล้วอัดให้พิมพ์ใจตั้งแต่ ว่าพิมพ์ใจเป็นสาวอยู่พุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ
ประมาณปีถึง25บ่ฮะ
ประมาณ26 27ค่ะ
อ๋อปี 26เอ้า
พ.ศ. นะคะ
พ.ศ. 2526คือว่าแสดงหนังเรื่องหยังก็สวรรค์บ้านนา
โอ้เขานอกหน้าค่ะ
สวรรค์บ้านนาบ่ครับผม
สวรรค์บ้านนาค่ะ
ครับอาจารย์ทองมีมาไล่เนาะ
ค่ะ
ถ่ายทำอยู่แถวมหาชนะชัย
อยู่ที่เขื่องในค่ะ
เครื่องในบ่ครับผม
ค่ะอยู่เขื่องในค่ะ พิมพ์ใจจำบ่ผิด
ไอ้สวรรค์บ้านนาเนาะปี26
ค่ะ เพราะว่าพิมพ์ใจเขาไปแถวบ้านปิงไก่ค่ะเลี้ยวขวาเขาไปแถวบ้านปิงไก่นะคะ
อยู่อำเภอเขื่องในบ่ครับผม
อยู่เขื่องในค่ะ
โอเคก็ยังหาชมได้ครับหนังเก่าๆ
ค่ะ ค่ะ อาบานนี้ แฟนๆคอมเมนต์เข้ามานะคะขอบคุณแฟนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะคะบอกว่าฟังเพลงพิมพ์ใจเคยร้องเพลงบอ พิมพ์ใจร้องเพลงบ่เก่งค่ะยอมรับ
ใส่ว่าเอาไปประกวดรายการ
ตอนประกวดมันแมนอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนั้นพิมพ์ใจร้องเพลงของผู้อื่นนะคะ
ของแม่
แต่ว่าบัดของตัวเองร้องไปบ่เป็นเลยค่ะ
ของยายพองศรีวะครับเอาไปประกวด
ค่ะของทองศรีนะคะอันนี้เป็น เพลงนักร้องน้องใหม่ค่ะฟังเบิ่งจักหน่อยเนาะ
ของ อาจารย์สุรินทร์ภาคศรีเนาะ
อาจสิค่ะของอาจารย์สุรินทร์ภาคสิริ
ครับ ครับ
10 นิ้วประนม ก้มกราบต่อหน้า แฟนๆสุขใจเหลือแสนที่แฟนมากันเนืองแน่น มาลัยพวงน้อยคอยของครอมาจากแฟน แฟน อยู่ในอ้อมอกแขนแฟนๆหนูขอ ขอบคุณ 10 นิ้วประนม ก้มกราบเมื่อยามลำร้อง ซุ้มเสียงทำนอง ไม่คลองโปรดจงกรุณ ขอจงนึกว่าช่วยเด็กอีสานเอาบุญ โปรดจงได้เกื้อกูล อุดหนุนเชียร์หนูเป็น ไร วันดีคืนดี หากหนูมีที่ดัง โด่ง พิมพ์ใจขอบอกตามตรง จะมาของเจ้าของมาลัย จะมาร้องอีกให้น้องพี่ที่เป็น แรงใจ ฝากเจ้าของมาลัยขอจงได้ สุขี 10 นิ้วประนม ก้มกราบต่อหน้าแฟนเพลง ที่เป็นกันเองกันเองกับหนูน้องพี่ พิมพ์ใจขอร้องให้พี่น้องช่วยเชียร์อีกที วันหน้าฟ้าใหม่ถ้ามี หนูนี้จะมา ตอบแท น ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนๆนะคะ ก็ มื้อนี้นะคะก็คงเสียเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันเนาะนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะมวลบ่มวลกับอดสาฟังเอาตามใจแฟนเพลงเนี่ยค่ะ ค่ะว่างันว่าสิเศร้าและล่ะพอดีเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอีกนะคะขอออกไปทูลขอเข่านอกหน้าว่าซั่นอ่ะ จัดเป็นก่อนสุดท้ายกันแล้วกันค่ะ โอ้ยได้ใช้ชีวิตหนูพันก็เจ็บความแค้นเกิดได้ละมั่งคนวัดจนแค้นทุกใหญ่ได้สิปานาซ้ำปล่อยพ่อเท่าเกินคนโลกนี้ล้นหลายสิ่งจำเจ็บมีหลายเด้ความทุกข์สู่คนของพ่อพ่อคนเบาหาความแน่แพทย์ทุกกระแปดรอยเก่าก็ต้องได้นับไว้ฟังได้ถ้าแม่ตายป่าย่างป่าเอาเมียมาดาประจันยันเยยทุกจังเลยหัวจะคนกำผ้าวาสนาน้ำผ้าแนวลูกนากับแม่จริงและแม่พี่น้องมีหน่อยผู้ฮักกันอย่างน้องนั้นก็ถือว่าคุณไหลพระไตตอนยังเย้าได้เกิดมาเขียนฟ้าคุณมารดาลูกก็ย้อนเนื้อไว้แม่ที่ตกแดนใดบ่เคยได้เหยียบยำหนูเป็นคนมีกรรมพอก็อบอุ่นหน่อยจะพ้องคอยเงียได้ แม่ใครก็ยอมมารักลูกแท้แม่ใครก็ยอมมารักลูกแท้แต่พิมพ์มีแม่เหมือนกับไม่มี ตรงไหนที่หนูไม่ดีกับน้องกับพี่หนูก็ทำมาพอ มันช่างเจ็บใจเหลือเกินและมองทางนั้นจนว่าน้ำตาคลอได้แต่รอรอรอว่าแม่และพ่อจะรักลูกเท่ากันน้องดาก็โทรทางบ้านไม่ปล่อยให้มันด่าหนูข้างเดียวและจะพูดให้มันกลมมันเกลียวนำซ้ำอย่างเกลียวด่าลูกคนโตแนวใดก็แม่ค้ามาตกแต่งแนวใดก็แม่ค้ามาตกแต่งแพงตะลูกผู้น้อยผู้เป็นเอ้ยแม่สร้าง หนูหวังพึ่งความอบอุ่นแม่ทำลูกวุ่นรักไม่เท่ากันน้ำตาหนูไหลทุกวันการงานว่านั้นน้องไม่เคยทำมา หนูสอนแม่ว่าหนูอิจฉาพ่อจ๋าแม่จ๋าเกลียดหนูทำไม หนูพูดแม่ไม่ยอมเข้าใจจึงทนไม่ไหวก็จากไปตามกรรม บ้านที่หนูเคยนอนหมอนก็เอาหัวนุ่นขาดความอบอุ่นต้องรหาทำบุญคุณลูกแม่ยังจำตะเวนตามกรรมเขาจากแม่ไปไกลหากินได้มีแห้งไก่สัวหากินได้มีแห้งไก่สัวกว่าแต่แห้งอ่อนหลับว่ามีหน้าที่ทำเจ็บปวดจำว่ามีคมพอใส่จากที่มองหาฝ่ายที่แบ่งเบาความกลุ้ม ทุกกลุ่มคนในบ้านนี้ขอให้สุขจีนี่ทุกหน้าทุกตา ส่วนลูกเหมือนอยู่นอกโลกาเมื่อนะคะน้องนาที่เกิดมาคนเดียว ไม่เหมือนอาเขามีรอรอบมีคนหุ้มหอมไปกลมเป็นเกลียวมังตายดาบคนเดียวฝากว่าเขาเฉียวทุกจนโดนเอาความตรงเศร้าตามมาละกันใส่ฟังอดบ่ได้ตะลอนให้ผู้เดียวเดี๋ยววังฟ้าเลือตาเมื่อคือฟันเลี้ยววังฟ้าเลือตาเมื่อคือฝันคือจะคว้ารอวันสักพหันหัวใจเต้นสักพหันหัวใจเต้น โอ้ย สูงค่ะพี่น้อง <laughs>
เป็นเศร้าเก่าครับผม
เอาม่วนบ่ม่วนกะ อดสาฟังเอานะคะ
ครับ วันที่6ครับ
จัดตาม
ครับผม
คำขอของแฟนๆค่ะ
ครับ ครับวันที่
ก็เอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันค่ะ
ครับวันที่6ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเด้อครับผม
ขอให้แฟนๆของพิมพ์ใจ นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับวันที่6ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม ที่จัดรายการ0900ครับผม